สวัสดีครับอยู่กับบ่าวกอบอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ หนุ่มสกลคนสว่างครับ โอ้นกเป็ดครับผม ซูมให้เบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ มันมาหาดูดกินหอยวะ เล่นน้ำบอมเบมบอมเบมอยู่ครับ ก็มีนก กระย่างตัวหนึ่งครับ จัดเพิ่นซะบ่ เดี๋ยวรออาวุธกันครับรอ รอกระสุนเนาะครับเนาะ มันมาเล่นน้ำปลาบ่มีดอกครับปลา ปลาต้องรอฝนตกมาครับ เนาะรอฝนตกมาพุ่นแล้วครับ ปลามันลงหนองใหญ่เบิดครับเนาะ วันนี้ก็มาให้ถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ผม ตอนนี้ก็อยู่ลบประมาณลบสองครับ เมื่อคืนนี่ลบห้าครับเมื่อคืนนี่ นะครับ ต้นไม้ก็สิเหลือแต่จังซี่แหละครับล้นเหลือแต่ต้นสนแล้วครับเขียวๆ ซุมอื่นก็สิเป็นกลางไปเบิดแล้วครับนี่ นะครับโอ้ไปแล้วครับผม เขียวเปิดเลยครับ โอ้เพิ่นบ่หนาวบ่ มาหาดุดกินหยังบุเนาะครับเนาะ พู้นล่ะครับหมวกเจ้าขาวก็เซินไปพู้นล่ะพู้น แถวนี้ อันนั่นก็มีเด้ครับแถวนี้ เคยพ้ออันอยู่เทื่อหนึ่ง จอนฟ้อนครับ ไล่คุบบ่ทันเนาะสุดหนึ่งจอนฟ้อนในป่านี่ครับป่าคลองน้ำ จะเป็นโรงงานครับผมเหลียวเห็นต้นนานี่ โรงงานคนไทยก็มีครับในหัน สัตว์ป่าหลายครับเกาหลี นะครับเบิ่งบรรยากาศเฮาต่างๆครับผม นะครับต้นไม้ เหลือแตะกลางแล้วครับยามหนาว ยังเขียวๆคือต้นสนครับ อยากลงไปอยู่เด้ครับมันหนักโอ้ย บ่มีเวลาปานใดครับอยากลงไปเลาะเบิ่งอยู่แถวมีป่า แต่มันบ่มีครับป่า พุ่นละ ฝนไหม้ฟ้าไหม้มาพุ่นละครับป่า มันขึ้นหาวางไข่ไปนี่ จังสิหลาย ชมบรรยากาศไปเนาะครับเนาะคลิปนี้เนาะ หมู่บ้านเกาหลีก็จะเป็นจังซี่แหละครับ พุ่นละครับหลังคาแดงๆผมเห็นบ่ครับพุ่นละครับโรงงานผมอยู่เทิงพุ่นละครับผม โรงงานผม เป็นจุ่มหนึงครับอยู่หั่น นี่ก็สิเป็น โรงงานบ่าวฟงครับแถวนี้ เดี๋ยวเห็นนี่นะครับ ยอดเครื่องบิน ปล่อยหยังบ่ออกมา เครื่องบินก็ได้ มันหนาววะเครื่องบินแหม <laughs> บินอยู่สูงแต่อยู่ลุ่มนี่ยังหนาวอยู่ ใส่เสื้อบ่บูเครื่องบินก็ได้ <laughs> เอาเว้าหัวม่วนไปเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นเฮ้าปลูกหอมครับ ปลูกผักหอมผักหยังต่างๆไป หอมหัวแดงนะครับหอมบัว เฮาเดี๋ยวเห็นหลายๆคนไทยก็หลายครับคนไทยอยู่ เฮาดำๆครับคนไทย เฮานั่นนะครับ มีเดี๋ยวเห็นอยู่นี่เขาเจ้าก็ปลูกหญ้าครับผม ปลูกหญ้าเดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นจังซี่ละ ฝนไม่วิดหนาวละเขียวบัดนี้ ครับ มองรถแล่นอยู่นั่นล่ะครับนั่นมองเฮาคนไทยครับผม จักคนไทยจัก เวียดนามครับกัมพูชาก็มี นั่นก็มาหาปลาแถวนี้แหละครับ นำกันหาปลาพ้อกันคนไทย ย่างเหยียบเล็บกันอยู่บัดนี้ ย่างเหยียบเล็บกันจังถามกันนะครับเดี๋ยวนี้ ต่างคนต่าง บ่ปากเนาะย่างเหยียบเล็บกันจังถามหากัน <laughs> โอ้คนไทยบ่ว่าซั่น <laughs> จึงได้ไปโก่งนำกันครับบัดนี้นี่ล่ะมองหากิน ผมคล้องยาวไปนี่แล้วนี่ นานั่น บ่ได้ใส่แหครับ แนวมาสอนเราเอามืองุ้มมือเปล่าเอาครับแถวนี้ ทำเลนี่ ฝนไม่ฟ้าไม่มาน้ำหลายๆปึ๊บพอน้ำมันฝนหยุดสะงักบัดนี้น้ำมันลงมัน ปลามันยังบ่ลงเนาะครับมันเข้ากัน จัดการเลยแหละ งมมือเปล่าครับแถวนี้ ทำเล หาปลางมมือเปล่าครับ น้ำปลาหญ้านะครับโอ้ ปลาเกาหลีมันถือมือคนมันหนุนนุดนุดของหญ้าเลยครับ ปลาเกาหลีนี่ มาเอาชุดนึงได้เป็นกระสอบครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศไปครับนี่ พูดแล้วครับผมมองพักผมกับทั้งเขาโน่นพูดแล้วครับเลี้ยวเห็นพูดละ ผมก็ หน้าห้อนก็ขี่จักรยานมา หน้าร้อนขี่จักรยานมาหน้าหนาวก็ให้เฒ่าแก่ล่ะครับครับ มื้อนี้ก็เอาคลิปชมบรรยากาศทำเลหาปลาเนาะครับ มาฝากครับผม เนาะ มาฮอดหน้าฝนมาดิ หม่องนี่แหละครับ จักคนไทยจัก กัมพูชาครับมาหาปลาเหยียบเล็บกันนำมื้อนี้ เกาหลีบ่มาหาเราครับเกาหลี เขาบ่มาหากินหรอกเขาหากินนำสิตั้งครับเกาหลี แล้วอีพี่ไทยเฮานี่แหละคนไทยเฮานี่แหละครับคนไทยคนต่างชาติครับมาหากิน นกก็หลายครับนก นี่ เอามื้อนี้ก็ขอฝากคลิปส่ำนี้เนาะครับเนาะ มาหาเลาะเบิ่งทำเลการหาปลาครับหาหาปลาจักหน่อยนี่สิ มีคลิปเด็ดๆการหาปลาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ หาอยู่หากินในต่างแดนครับผม จังได๋ก็มื้อนี้ขออนุญาตอยู่หลังกล้องครับผมเนาะถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับผม แล้วบ้านเกาหลีก็สิไปน้ำหลืบน้ำเขาจังซี่แหละครับ เอาจังได๋ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมครับ หนุ่มสกลคนสว่าง บ่าวกอบกับผมบ่าวกอบก็มีทีมงานอยู่ทีมงานก็เฮ็ดคนละโลงครับผม ถ้ามันหยุดย่ำแรงยังมาพอกันเนาะ ได้ก็ฝากคลิปนั้นนะครับติดตามกดติดตามหนุ่มสกลคนสว่างนะครับเนาะ ได้ก็กราบขอบคุณหลายๆครับผมผู้เขามาใหม่ผู้กำลังสิเขามาเนาะบุย <laughs> เนาะครับเนาะ เอาจังไดก็สวัสดีครับผม